เลขบัตรประชาชนน่ะผู้หญิงที่ลงท้ายด้วยเลข1เนี่ยมักจะแต่งงานช้าหรือถ้าแต่งงานแล้วมักจะหย่าร้าง ถ้าผู้ชายลงด้วยเลข2เนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวไม่ได้นะทำแล้วมันจะเจ๊ง คือก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยอยากจะเล่าที่มาที่ไปก่อนว่า เมื่อปี 2527 นะครับตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬา ก็อยู่ปี 2 ก็อยากจะหาเงิน เลี้ยงตัวเองว่าง่ายๆนะครับก็ ไปสมัครเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์หญิงยุคใหม่สมัยก่อนทำไมทำมาเนี่ยถูกมอบหมายให้เขียนคอลัมน์โหร5ดาว ซึ่งเราก็ออกสัมภาษณ์หมอดูเนี่ยน่าจะนับร้อยคนได้นะปรากฏว่าที่ดูมาทั้งหมดไม่มีใครดูเราถูกสักคนเลย บอกเราผิดหมดอะเช่นว่าเรา อกตัญญูหรือว่าไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรหรือประมาณนี้นะฮะก็มันตรงข้ามหมดเลยอะ ก็เรื่องของสุขภาพก็ผิดหมด จนปี 2538 ก็ถูกทำรายการชื่อว่าศาสตร์แห่งชีวิตทำไมทำมาเหมือนกับว่า เราซึมซาบ ถึงวิธีการดูของแต่ละอย่างแต่ละอย่างเข้ามาในตัวเราซึ่ง อาจารย์บางท่านก็บอกว่า ปกติแล้วสอนคนแบบเป็นเรื่องเป็นราวยังไม่รู้เรื่องทำไมแค่เราไปอ่านเองเรารู้หมดอะไรประมาณนี้ ก็เลยทดลองดูว่า ลองเอามาดูเพื่อนสนิทกันว่า คุณมีเลขท้าย3ตัวนี้เป็นงี้ใช่ไหมเขาบอกเฮ้ย เขาบอกแม่น มีหมอดูท่านหนึ่งอ่ะที่เขาดูด้วยหมากรุกเนี่ย ท่านพูดคำหนึ่งซึ่งตรงมากครับท่านบอกว่าอาชีพของอาจารย์คือ ยาพิษกับน้ำกรด เราก็ถามยาพิษกับน้ำกรดเขาบอกคืออาชีพหมอดูไง เพราะเป็นอาชีพที่คนจะดูถูก แต่ในเนี้ย ก่อนหน้าที่เราจะไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ย เราไปทำพิธีมันก็เปิดตาสามท่านก็ให้เลือกระหว่างว่า รวยกับไม่ดังกับดังแล้วไม่รวยจะเอาอะไร เราก็บอกว่างั้นเอารวยแล้วไม่ดังแล้วกัน เราก็เริ่มมาคิดค้น ตำราขึ้นมาว่าวิธีการที่จะดูเนี่ย อะไรที่มัน ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้และเราเลือกเองไม่ได้อันเนี้ยมันน่าจะเอามาดูดวงได้เราก็มาคิดค้นว่าเอ๊ะไอ้เลข3ตัวท้ายเนี่ย มันต้องดูแยกว่าไอ้เลขแรกคืออดีตนะเลขกลางคือปัจจุบันและเลขสุดท้ายคือเลขของอนาคต เลขประชาชนน่ะตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะซ้ำกันเยอะมาก อย่างนั้นเป็นหลักโอ้โห13หลักก็กี่สิบล้านอ่ะแต่3ตัวท้ายมันโอกาสซ้ำจะมีแค่ 2,000 คนหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง คนเราดวงมา หลักใหญ่เนี่ยมันคล้ายกันได้แต่ในรายละเอียดมันจะต้องแตกต่าง เราก็เลยเอา13หลักมารวมดูอีกครั้งหนึ่งว่าสรุปตรงเนี้ยเขาจะเป็นยังไง ก็เลยเกิดการแยกวิธีการดูว่า3ตัวนี้นะแล้วรวมอย่างนี้ปุ๊บแล้วรวม13หลักอีกทีนึง อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าผู้หญิงที่ลงท้ายด้วยเลข1เนี่ยมักจะแต่งงานช้าหรือถ้าแต่งงานแล้วมักจะหย่าร้าง เลข0ใช่ไหมเราก็บอกคนคนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายและมักจะมีรูปร่างท้วมๆถ้าผู้ชายลงด้วยเลข2เนี่ยเราก็จะบอกว่า ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ได้นะทำแล้วมันจะเจ๊ง เราเลือกเลขบัตรประชาชนไม่ได้สมมติเกิดมาปุ๊บขอเลขลงท้ายด้วย 9995 ไม่ได้ไงมันจะถูกรันออกมาเอง แล้วคุณจะไปขอเปลี่ยนเลขก็ไม่ได้ด้วย มันถึงเอามาทำนายดวงชะตาได้ไอ้ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไง เราก็เลยคิดต่อว่า มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะแค่มารู้ว่าสมมติว่า มารู้ว่าโอ้ชาตินี้เราเกิดมานี่แบบกรรมหนักนะต้องชดใช้กรรมอะไรเงี้ย แล้วมันไม่เกิดประโยชน์ตรงที่ว่าแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นได้หรือเปล่า ก็เลยเอาศาสตร์เลขเนี่ยไปเข้ากับตัวอื่นๆเช่นมือถือ บ้านเลขที่ ทะเบียนรถยนต์ อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงเนี้ย ที่อาจารย์คิดคือว่า ทำอย่างไรก็ตามให้คนที่กำลังเดือดร้อน กำลังตกทุกข์ได้ยากอย่างน้อยให้เขาขึ้นมาสัก step หนึ่ง หรือว่าให้เขาหายใจโล่งปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยเราเข้าไปคุยเรื่องธรรมะเขาจะฟังเราแล้ว เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคืออะไรฮะคือพยายามดำรง ความดีไว้ให้ตลอด เช้าขึ้นมาก่อนมาทำงานคุณตื่นเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระ กรวดน้ำ คุณทำทุกวันเลยนะรับรองชีวิตคุณยังไม่ตกต่ำ แต่คุณทำได้หรือเปล่า